สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี เบิ้งครับผมช่วงนี้ บ่มีงานบ่มีการหยังนะครับบ่มีหน้างานอีหยังนะครับแล้วให้แล้วหน้าบ่แล้วก็ยังมีคนมาเบิ่งรถมาซื้อรถนะครับแล้วก็เอารถเก่ามาแลกรถใหม่นี่หลายนะครับ ลูกค้าที่เอาตัวเก่าสี่สิบเจ็ด สามสิบหกมาเปลี่ยนเอารถใหม่นี่หลายเลยนะครับเอามาว่าจะมาเปลี่ยนแบบมือสองหรือรถใหม่เลยห้าสิบสองแรงก็มีนะครับผม อ่าช่วงนี้ห้าสิบสองขายดีนะครับ รถเก่ามาแลกรถใหม่นี่ขายดีดีนะครับผม อ่า รถเขาก็มีให้เลือกหลายนะครับเต็มเลยเต็มร้านแล้วก็ส่วนรถหลายนะครับ ส่วนรถหลายนะครับช่วงนี้หลายกว่าปกตินะครับส่วนส่วนรถหลายกว่าปกตินะครับผมช่วงนี้ นะ ถ้าผู้ใดอยากได้เก่าแลกใหม่บ่ว่าจะเป็นมือสองก็สร้างนะครับช่วงนี้คุ้มนะครับผมส่วนรถหลายกว่าปกติได้หลายหมื่นพร้อมบ่ได้ อ่ารถ หน่อยๆนะครับผมจาก หน้าหน้าจังซี่ อ่าอาจจะรถห้าหมื่นช่วงนี้รถเป็นแสนนะครับต่างกันโอ้ซ้ำถึกเลขห้าหมื่นเลยนะผู้ใดสนใจเขามาเบิ้งได้ครับอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผมนี่ลูกค้าเพิ่นมาเบิ้งสองเจ้านะครับนี่สองเจ้านะ อ่ายังมีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับมีลูกค้ามาเรื่อยๆจับจองออนไลน์ก็มีนะครับผมช่วงนี้ นะครับมีทุกรูปแบบแต่ว่ารถเพื่อนนี่กำลังขายดีนะครับโปรโมชั่นดีนะครับสำหรับเก่าแลกใหม่ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้ารถใหม่รถ อ่ารุ่น L รุ่นยังรุ่น M รุ่น เอ็ม ยู นะครับซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้เด้อพี่น้องเด้อฟรีดาวน์ได้นะครับแล้วก็ มือสองก็ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้นะครับผมแต่ว่าแค่ผมมีซื้อปีผ่อนปีหน้าแล้วสำหรับมือสองนะอ่า ไปอยากมีงวดย่อยยื้อจังไดก็สอบถามได้นะครับนี่ดูเห็นว่าลูกค้าเพิ่นมาลองนะครับผม อ่ารถมีไหมครับชั่วโมงหน่อยๆเพิ่นขับทดลองเลยนะครับ อ่าผู้ใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สามนะครับ แอดไลน์ได้เลยครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับสอบถามได้เลย แต่ชั่วโมงวะ พันสองร้อย ยังยังเบิ่งก่อน บ่บ่บ่
ซ้ำกันกับรถคันนั้น
อะไรครับ
ซ้ำกันกับรถคันนั้น
<laughs> ครับผม รถทำมีให้เลือกหลากหลายครับ ราคาตามปีตามสภาพ
เคยคันนี้จักมือบ่
เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วพี่น้องนะเดี๋ยวเจ้าแม่นอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับผมส่วนจะได้โปรโมชั่นดีราคาดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะพี่น้องนะ นะครับผมเข้ามาดูได้เลยมาครับมาลองได้เลยนะครับผมที่คูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับรถใหม่หรือรถมือสองเขามีรถให้ลองวัดนะครับผม ขอบคุณครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ